AirPods
สวัสดีตอนสายๆงานฟิล์มเราวันนี้เป็นไง นี่ครับบานหน้าใสปิ๊งนี่ รอบคันกระจกแบบใสๆเลย นี่ครับ รอบคัน ถือว่าพอสมควร นี่ครับ บานหลัง อันนี้ อีซูซุรถอีซูซุน่าจะมาจาก ซาฟารีป่ะเพื่อน
ใช่
มีรูปม้าลายเนี่ย
ใช่ใช่
น่าจะเป็นรถซาฟารี รถซื้อมาจากซาฟารี
ใช่ใช่ใช่
บานหน้า บานหน้าข้างบนเต็มบาน ช้ำๆแต่นี่ถือว่าดี เพราะว่าตัว ตัวเม็ดนี้อยู่ข้างในกระจก
อืม
ตัวเม็ดลายน้ำนี้อยู่ข้างในกระจกเนี่ย ตัวนี้ทำให้มันติดง่ายขึ้น ก็
ก็ประมาณนี้นะครับ
รอดูผลงาน ตอนทำการแสดงเสร็จ แต่วันนี้ โอ้โหยังแดด ช่ำๆครับวันนี้
ติด
กฤษธนิดา
ทันแล้ววะเนี่ยเพื่อน เนาะ